เราดำเนินการเพื่อประมูล ห้าพัน
ครับ
เมกะวัตต์ แล้วคนที่เซ็นสุดท้ายเนี่ยคือพลเอกประยุทธ์นะครับ สมัยนั้นเนี่ย ไฟฟ้าเราปริมๆเลยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนะครับ ต่อมาในเศรษฐกิจของไทยเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยดีมากนะครับสมัยยิ่งลักษณ์เนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยเศรษฐกิจโต เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เศรษฐกิจน่าจะขยายได้ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าถ้าไม่มีประท้วงปลายปีนะครับถ้าไม่มีการเดินขบวนเพราะครึ่งปีเนี่ยก็ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับคราวนี้ เราเลยต้องวางแผนการผลิตพลังงานให้เพียงพอเราคาดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะโตได้เฉลี่ยปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเหมือนที่ยุทธศาสตร์เขาตั้งนะฮะจริงๆสมัยนั้นน่ะมันมันมีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นจริงๆเราก็คิดว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจโต ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอ้ ห้าพัน เมกะวัตต์เนี่ยไม่กี่ปีก็หมดแล้วเวลาไทยเนี่ยโต ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราต้องใช้พลังงานเนี่ย หนึ่งจุดหก เท่า คือถ้าเกิดจะโต ห้าเปอร์เซ็นต์ เราต้องขยายพลังงาน แปดเปอร์เซ็นต์ ไฟฟ้าเนี่ยต้องขยายปีละ แปดเปอร์เซ็นต์ ทุกทุกปีนะครับถ้าเราจะโต ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดไฟฟ้าขาดเนี่ยคุณไปต่อต่อไม่ได้เลยนะ
ครับ
นะครับแต่พอมีการปฏิวัติขึ้นมาเนี่ย เศรษฐกิจไทยโตแย่มากครับ แปดปีที่ผ่านมาเนี่ยเศรษฐกิจไทยโตเฉลี่ยปีละเปอร์เซ็นต์กว่าเองนะ
ครับ
อันนี้คือสาเหตุของการที่มีไฟฟ้าเหลือคือคุณบริหารเศรษฐกิจผิดพลาดเศรษฐกิจไม่โตเนี่ยแทนที่คุณจะไปเลื่อนการผลิต ใช่ไหมครับจริงๆมันสามารถเจรจาเรื่องการผลิตได้ล่าสุดเนี่ยก่อน ก่อนที่จะมีการยุบสภานะครับยังมีการอนุมัติ สี่พันแปดร้อย กว่าเมกะวัตต์กระทั่งตอนนี้มีเกินอยู่ สองหมื่น เมกะวัตต์นะสุดท้ายคอรอมออนุมัติอีกเกือบ ห้าพัน เมกะวัตต์คือช่วงยิ่งลักษณ์เนี่ยเรารู้เศรษฐกิจจะโต
ครับ
เรามี บี โอ ไอ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี่เอ่อ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านล้านนะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยเรามี บี โอ ไอ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านเลยนะแต่พอพลเอกประยุทธ์เข้ามาเนี่ย บี โอ ไอ เหลืออยู่แสนสองแสนล้าน
ผมมองว่า มัน ของเขาห้าพันนี่ชัด
เออ
ห้าพันโดยสมมุติฐานว่าเศรษฐกิจมันจะต้องโต ไม่มีใคร รู้หรอกครับว่าจะเจอโควิด นะครับแต่ก็ต้องยอมรับความจริงก็คือ ไม่ใช่มันไม่ได้หยุดแค่ ห้าพัน นี่มันก็มีการอนุมัติอื่นๆต่อมาด้วย ทีนี้ค่าไฟแพงอย่าหลงประเด็นเด็ดขาดกำลังการผลิตเกินเป็นเรื่องหนึ่ง
ครับ
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือราคาต้นทุนก๊าซที่เข้าโรงไฟฟ้า อันนี้มีปัญหาเยอะมาก ก๊าซจากอ่าวไทยเนี่ยเป็นก๊าซคุณภาพดีกว่าที่เรานำเข้า ขายไปปิโตรเคมี ราคาต่ำกว่าที่โรงไฟฟ้าใช้เท่าตัวทำไม ต้องแก้ ไม่เป็นธรรมเลยครับปิโตรเคมีอยากได้ก๊าซในในอ่าว เพราะว่ามันมี คุณสมบัติไฮโดรคาร์บอนเหมาะสำหรับการทำปิโตรเคมีมาก
เขาอาจจะบอกว่าก็มูลค่ามันดีไงเลยต้องทำของดีเพิ่มมูลค่าอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเอามาเผาพลังงานไฟฟ้า
ใช่
มันเสียเปล่า
เพื่อสร้างภาระให้ประชาชนไปจ่ายค่าไฟแพงเลย
มันก็ย้อนกลับมาอยู่ดี
มันไม่ได้ฮะทฤษฎีนั้นใช้ไม่ได้ไปไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ปิโตรเคมีขายทุกอย่างที่เป็นเอาท์พุตจากโรงงานในราคาเทียบเคียงกับราคา พลังงานโลกอยู่แล้ว สามารถใช้ในราคาพลังงานโลกอยู่แล้วถ้าทำตรงนี้ save เงินไปปีละ สี่หมื่น กว่าล้านนะครับ ราคาก๊าซที่ไปโรงเล็กโรงผลิตไฟฟ้าเล็ก เอส พี พี กับ ไอ พี พี มี margin ของก๊าซไม่เท่ากัน ทำไมครับ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้คือความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นในกระบวนการทั้งหมดและเป็นเหตุทำให้ราคาไฟฟ้าแพงกว่าที่ควรจะเป็นทำไมอุตสาหกรรมปิโตรเคมี ใช้เพิ่มขึ้นสามเท่านะครับใช้เพิ่มขึ้นสามเท่านะครับจากปีห้าหนึ่ง แต่พอต้องนำเข้าประชาชนมีส่วนร่วมจ่ายภาระที่นำเข้าด้วย นี่ไม่เป็นธรรม ปิโตรเคมีขายเอาพุตทุกอย่างในราคาตลาดอยู่แล้วต้องซื้อราคาก๊าซจริงๆก๊าซ แอล พี จี ที่ใช้ในปิโตรเคมีต้องขายในราคาตลาดครับแต่ประชาชนต้องใช้ก๊าซสูบเพราะเราเป็นเจ้าของ